เอาล่ะไปส่งพัสดุเสร็จแล้วต่อไปที่ เดี๋ยว ที่ไหน เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะเอ้ยเบรกก่อน ได้ตาแล้วเย้ โอเคเรามาได้เมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ฟังเพลงอย่างตามสบาย
อ๋อแม่เป็นอย่างเงี้ย
ได้ขี้ได้ครับแม่ แม่ฉันโทรมาหาซะด้วย
เป็นเมียพ่อนะแม่เหรอ
โอ้โหต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว รีบก่อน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  ต้องรีบต้องรีบ รถไฟมันจะหาย มา มันเป็นฝันเกินไปโอเคเอาบ่ายเอาบ่ายเอาบ่าย ต้องเร็ว ต้องจางก่อนมันจะหาย เเลย มันจะหายแล้ว เอาใหม่ฉันอาจจะฟันกันไป หาเมื่อกี้มันหวานเยอะจังเลย เมื่อกี้ฉันก็เบรกไม่ทันซะด้วย เลย ฉันไม่อยู่แล้ว